นี่นะครับ เต็มกระบะเลยนะครับโหต้นยูคาหายไปหมดแล้วครับนี่แถบนี้ นู้นยังเหลืออยู่ป่านู้นนะครับผม นี่นะครับ
เดินหน้าไม่น้อยแล้ว
นี่ เต็มนี้เต็มกระบะนะครับ นี่น่าจะได้สัก สามร้อยโลสี่ร้อยโลนะ นี่ครับคนขับคนขับ กับนิสสันบิ๊กเอ็มฝาแดงนะครับผมเนี่ย
โดนนิสันอะไรคันโน้นน่ะ
ตระกูลนิสสันนะครับอย่าเล่นกับนิสสันเลยนะครับผมขอบอกเลยนะฮะ นะครับไปแล้วครับไปแล้วครับนู่นนะครับ
อีสุผมผมชิดซ้ายไปเลยว่างั้น
ดูยูสูงผมครับพอแล้วครับบรรทุกแค่นั้นพอครับ ทุกนั้นพอครับนี่ครับสามคันนะครับบรรทุกไป นะ นู่นนะครับของผมนอใหญ่ๆอย่างนั้นเลยฮะ พอแล้ว
ไอ้เจ้าของ
เดี๋ยวจะหลอกกระจก วัดไปได้แล้วนะส่งแล้วนะ
อันนี้